สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมสนามแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างฝุ่นนะครับในอวกาศ สนามแม่เหล็กตัวนี้ถ่ายด้วยกล้องดูดาวหลายตัวมากเลยนะครับ แล้วประมวลผลด้วยภาพคอมพิวเตอร์ จึงได้ลายเส้นของสนามแม่เหล็กในจักรวาลออกมานะครับ ซึ่งลายเส้นสนามแม่เหล็กนี้จะมีลักษณะเหมือนเปลวเพลิงก็ได้ จะมีลักษณะเหมือนกับดวงตาเป็นรูปดวงตาแต่ละอันละอันก็ได้นะครับ จะเป็นเส้นๆแบบนี้เลย และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ จักรวาลหรือกาแล็กซี่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงกลางจะมีสีฟ้าพวยพุ่งออกมาขึ้นไปด้านมุมซ้ายบน แล้วก็มีสีแดงๆ สีแดงๆตัวเนี้ยมองเป็นหน้าคนด้านตรง หรือมองเป็น หน้า ปีศาจ หันออกมาด้านขวาก็ได้ แล้วมุมขวาล่างจะเป็นรูปหน้าคนชัดเจน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ หน้าคนสองหน้าเลย ขยายรูปนี้ก่อน เพื่อนๆดูนะ ผมจะให้ดูดวงตา ข้างที่หนึ่ง ซ้าย ดวงตาขวา จมูก แล้วก็ปาก นะครับ จากนั้นผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่ง มองแบบนี้ก็ได้ ดวงตาซ้าย ดวงตาขวา แล้วก็ปาก เห็นไหมครับ มันมีสองหน้าน่ะ ตาซ้าย ตาขวา จมูก ปาก หรือจะมองเป็น อันนี้ดวงตา อันนี้แก้ม อันนี้ปากนะครับ หรือจะมองเป็นหน้าใหญ่ก็ได้ ตาซ้าย ตาขวา แล้วก็ปากอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เท่านั้นไม่พอนะครับเพื่อนๆ ผมจะลากให้เพื่อนๆมาดูหน้าตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระเจ้า หน้าเหมือนพระพุทธเจ้าเลย ดูให้ดีนะ ตาซ้าย ตาขวา จมูก ปาก แล้วก็ผม ผมของพระพุทธเจ้านะครับ ว้าว ใช่ไหม ตาซ้าย ตาขวา หลับตานะ ตาซ้ายแล้วก็ตาขวาหลับตา ยังเห็นขนตาอยู่เลย มีจมูก แล้วก็มีปาก อันนี้ก็จะเป็น บริเวณคอนะครับ อันนี้เป็นผม ผมเป็นแบบขดๆๆเลยอะ่ะ เขาเรียกว่าเป็นก้นหอยเลยอะ่ะ โอ้ หน้าพระพุทธเจ้าชัดเจน ทีนี้เราก็มาดูหน้าตรงนี้บ้าง โอ้ว้าว ตรงนี้ดูหน้าตรงนี้นะครับ ตาซ้าย นะ ตาขวา นะ ตาซ้าย ตาขวา เห็นไหมจมูก แล้วก็ปาก เห็นไหมครับ เป็นหน้าเป็นตาคนยิ้มออกมาเลยอ่ะ ทีนี้เราจะมาดูหน้าใหญ่ๆก็ได้ ตาซ้าย ตาขวา จมูก แล้วก็ปากแนวนอน ดูนะ ปากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้หมดเลย แนวนอนหมดเลย นี่ปากหมดเลยเห็นไหมปากแนวนอน มองเป็นหน้าใหญ่ก็ได้ นี่ก็คือจมูก โอ้ มีหัวจมูก แล้วมีรูจมูกซ้าย รูจมูกขวา มีตาซ้ายตาขวาด้วยนะครับ มองแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นคางทันที โอ้โห นี่คือใบหน้าที่ซ้อนกันแบบ 3 อันเลยนะครับ มีหน้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้านบนด้วย เนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราดูหน้าพระพุทธเจ้าเมื่อกี้เสร็จแล้ว ก็แสงดวงดาวแต่ละดวงที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในจักรวาลที่เราเห็นเนี่ย ชัดเจนมาก ดูสิครับ เพื่อนๆเห็นดาวสี่แฉกข้างล่างนี่ไหม ผมเห็นแสงดาวแบบเนี้ยลอยออกมานะครับ อยู่หน้าต้นไม้นะ ไม่ใช่อยู่หลังต้นไม้ ไม่ใช่อยู่บนท้องฟ้านะ มันมาลอยอยู่หน้าต้นไม้เลย แล้วเป็นสีเหมือนพระจันทร์นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ผมทึ่งมากๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆ แล้วก็เส้นแบบนี้จะอยู่บนผิวอุกกาบาตนะครับ เห็นเส้นสนามแม่เหล็กไหมตรงกลางเนี่ย ผิวแบบเปลวไฟ เปลวเพลิง มีผิวแบบดวงตาเนี่ย จะอยู่บนผิวหินอุกกาบาตที่เสียดสีชั้นบรรยากาศโลกจนผิวหินละลาย แล้วมันก็สนามแม่เหล็กก็ทำงานนะครับ ทำให้พวกแร่เหล็กพวกเนี้ยมีทิศแล้วก็เส้นเนี่ย ตามสนามแม่เหล็กเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูนี่ก่อนละกัน ถูกใจ 550 คน กดหยุดอ่านเองนะครับ นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ